เพิ่มพลังความคิดและสติปัญญา รับพลังจักรวาล เสริมความแข็งแรงให้ร่างกายและจิตใจ แค่เปิดจักระที่ 7 CrownChakra ด้วยโยคะสมาธิ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโค้ชแซมและรายการ Body Balance กันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารู้จักจักระสุดท้ายกันนะคะ นั่นก็คือ CrownChakra นั่นเองค่ะ และใครนะคะที่เพิ่งมาเจอกันใน EP นี้นะคะ ขอแนะนำเลยค่ะให้กลับไปนะคะ เริ่มที่ EP 1 นะคะ เราก็จะค่อยๆนะคะไล่ลำดับขึ้นมานะคะ จากจักระที่ 1 นะคะ มันจะถึงจักระที่ 7 นะคะ จะเป็นการปรับสมดุลจักระของเราได้ดีมากๆเลยนั่นเองค่ะ การที่เรานะคะได้ปรับจักระนั้นนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ทั้ง happy และ healthy นะคะ ในทุกๆด้านของชีวิตนั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ติดตามกันมาตั้งแต่จักระที่ 1 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันที่จักระที่ 7 CrownChakra กันค่ะ จักระที่ 7 นั้นนะคะ จะเป็นจักระที่เกี่ยวข้องนะคะกับความคิดนะคะ สติปัญญานะคะ แล้วก็การเชื่อม ต่อนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าที่เรียกว่า divine นั่นเองนะคะ และ CrownChakra นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนของศีรษะช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะถึง 2 สีเลยนะคะ สีแรกนะคะก็คือสีม่วงนะคะ สีที่2นะคะก็คือสีขาวนั่นเองค่ะ และสำหรับคนนะคะที่มี CrownChakra ที่ปรับสมดุลเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะสัมผัสได้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เหมือนจะมีเข็มทิศนะคะ ที่ช่วยกำหนดทิศทางของชีวิตของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ จะรู้สึกเหมือนแบบเรามี life purpose ที่ชัดเจน ว่าเอ๊ะชีวิตนี้เนี่ยเราเกิดมาเพื่ออะไรมาทำอะไรนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เมื่อเรารู้สึกแล้วว่าเนี่ย life purpose ของเราชัดเจนเมื่อไหร่นะคะทำอะไรก็จะง่ายไปหมดเลยนะคะ เหมือนมีคนช่วย support คอยดูแลให้ทุกอย่างราบรื่นทำอะไรก็ง่ายแบบ easy easy นะคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะเป็นคนที่มีความเชื่อนะคะ ความศรัทธานะคะ ในเรื่องบางเรื่องที่เราเชื่อกันนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็จะมีเรียกหลายๆแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น universe spirit nature หรือ God นะคะ แล้วแต่ความเชื่อของบุคคล แต่ละคนนะคะ ว่าจะเรียกความเชื่อนี้ว่าอะไร และเมื่อไหร่นะคะที่ CrownChakra นั้นไม่ balance นะคะ หรือว่ามีอะไรติดๆขัดๆอยู่นะคะ สิ่งที่อาจจะพบเจอได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ อาจจะมีความแบบตื้อๆเบาๆนะคะ เวลาที่เราคิดอะไรแล้วแบบ งงๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเชื่อในเรื่องบางเรื่องนะคะ หรือว่าไม่มีความศรัทธานั่นเองนะคะ และอาจจะไปถึงขั้นที่ไม่มีความศรัทธาในตัวเองก็ยังว่าได้นะคะ ประโยชน์นะคะที่เราได้ปรับสมดุลของจักระทั้ง 7 นั้นนะคะ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือนะคะ เรานะคะก็จะพัฒนาความคิดของเรานะคะ แล้วก็ในเรื่องของเรื่องจิตวิญญาณ หรือว่าสิ่งที่เรียกว่า spirituality นะคะ เพราะว่าสิ่งที่จะเห็นได้นะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อกับ divine หรือว่าจิตวิญญาณ หรือว่าสติปัญญาต่างๆ เหล่านี้นะคะ สิ่งที่เราจะค้นเจอนะคะ เราก็จะสามารถ heal ตัวเองได้นะคะ และการ heal ตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องทุกข์ เรื่องเครียด เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะ เราก็จะเหมือนมีแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆในร่างกายแล้วนะคะ ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยปรับสมดุลด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ เราจะไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกนะคะ แต่เรานี่แหละที่จะทำให้เรากลับมา happy และ healthy และปรับสมดุลในทุกๆแง่ของชีวิตนั่นเองค่ะ และเมื่อเรารู้จักตัวเองมากพอนะคะ เราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้นะคะ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ หรือว่าสิ่งที่เราควรจะทำหรือไม่ควรจะทำนั่นเองนะคะ และเมื่อเราคิดตรงนี้เป็นแล้วนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะมีชีวิตที่ happy healthy แล้วก็ราบรื่นในทุกๆส่วนของชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ และเราจะทำยังไงใช่ไหมคะ ที่จะรู้สึกกับสิ่งเหล่านี้ วันนี้ค่ะเราก็จะมาเน้นท่าโยคะสมาธินะคะ ที่ปลุกพลัง CrownChakra ตรงจุดมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้เราเชื่อมกับพลังจักรวาลที่มีความดี มีความ healing นะคะ และทำให้เราเนี่ยปรับร่างกายและความสมดุลได้ดีมากๆอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะเริ่มท่าโยคะนะคะ เราจะมารู้จักกับ affirmation ของเราในวันนี้นะคะ affirmation ของเราในวันนี้นะคะก็คือฉันสามารถเชื่อมต่อกับพลังและสติปัญญาแห่งจักรวาลนะคะ หลับตาลงแล้วมานึกถึง affirmation ของวันนี้นะคะ โดยที่เราจะนึกถึงอย่างมีสตินะคะ และมีความนิ่งนะคะ ของร่างกายและความคิดนะคะ และจริงๆอยากจะลองเชิญชวนทุกคนนะคะ นำความรู้สึกนะคะมาไว้ที่ third eye นะคะ ที่เราได้รู้จักกันใน EP ที่แล้วนะคะ ที่อยู่ระหว่างคิ้วนะคะ แล้วลองนึกถึงคำว่า ฉันสามารถเชื่อมต่อกับพลัง และสติปัญญาแห่งจักรวาล แล้วลองดูซิว่าเมื่อเราพูดคำนี้นะคะ แล้วลองนึกถึงความหมายของ affirmation นี้นะคะ ว่าเรารู้สึกอย่างไรบ้าง และเมื่อเรารู้สึกถึงพลังจักรวาลนะคะ เราเชื่อมต่อแล้วนะคะ วันนี้นะคะอยากจะลองเชิญชวนทุกคนนะคะมา set intention นะคะ ความตั้งใจนะคะ ในการเล่นโยคะในวันนี้ ว่าสิ่งที่เราอยากได้จากการฝึกโยคะสมาธิในวันนี้คืออะไรนะคะ อาจจะเป็นการสัมผัสกับพลังจักรวาลที่เราได้พูดถึงกันไปนั้น หรืออาจจะเป็นการได้สัมผัสกับความสงบความนิ่งของจิตใจและร่างกาย และเราก็จะมาเริ่มทำสมาธิโดยการฝึกลมหายใจนะคะ ตอนนี้นะคะขอเชิญชวนให้นำสติของเรานะคะมาอยู่ที่ลมหายใจของเรานะคะ อาจจะอยู่ที่ท้องน้อยของเรานะคะ อาจจะเอามือมาวางไว้ที่ท้องก็ได้นะคะ และปล่อยให้ลมหายใจเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ หลังจากนั้นอาจจะเอามือมาไว้ที่อกนะคะ ดูว่าเมื่อหายใจเข้าหายใจออกนั้น ร่างกายเรานั้นมีการขยับเขยื้อนอย่างไรบ้างนะคะ ทุกอย่างเป็นการรับรู้นะคะ ถึงสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ค่ะ แล้วก็วางมือลงนะคะ ให้รับรู้ว่าตอนนี้ร่างกายของเรานั้นรู้สึกอย่างไร มีตรงไหนตึงไหม เมื่อยไหม ก็แค่รับรู้นะคะว่านั่นคือสิ่งที่เป็นณตอนนี้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆตรงนี้อีกสัก3ครั้งนะคะ หายใจออกยาวๆ อาจจะหายใจเข้าทางจมูก แล้วก็หายใจออกทางปาก ค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆนะคะ สิ่งที่เราจะใช้ในการฝึกโยคะในวันนี้นะคะ ก็มีเสื่อนะคะ แล้วก็บล็อกนะคะ บล็อกโยคะอาจจะเป็น1บล็อกหรือ2บล็อกก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเรามีกี่อันติดบ้านอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะท่าแรกนะคะ เราก็จะมาเจอกันที่ท่า easy pose นะคะ ก็คือนั่งขัดสมาธิสบายๆนั่นเองนะคะ บางคนนะคะอาจจะชอบวางเท้าซ้อนกันนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะชอบแนวที่เท้านะคะ วางราบกับพื้นโดยที่ขาด้านซ้ายนะคะ อยู่ด้านในแล้วก็ด้านขวาอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วแต่ว่าถนัดและชอบแบบไหนนะคะ วางมือนะคะไว้ที่หน้าขาของเรานะคะ หรืออาจจะเป็นใกล้ๆตรงหัวเข่าก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆหลับตาลงนะคะ แล้วก็ให้ make sure นะคะว่ากระดูกสันหลังของเรานะคะ อยู่ในแนวตรงนะคะ ศีรษะนะคะ ไม่เงยจนเกินไป แล้วก็ไม่ก้มจนเกินไปนะคะ ให้รู้สึกสบายๆผ่อนคลายนะคะ และด้วยความที่วันนี้นะคะ เราเน้นท่าที่เชื่อมต่อกับพลังของ CrownChakra นะคะ วันนี้นะคะเราจะพยายามปลุกพลัง CrownChakra โดยการรื้อฟื้น EP ที่แล้วนะคะ โดยการเชื่อมกับ Third Eye ของเราก่อนนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมกับพลังของ CrownChakra ที่เป็นจักระต่อไปนะคะ ลองนำความรู้สึกนะคะมาไว้ที่ Third Eye นะคะ เมื่อเรานำสมาธิมาไว้ตรงนี้นะคะ อาจจะเริ่มรู้สึกเห็นเป็นสีๆนะคะ หรือถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเหมือนกันค่ะ เป็นการปลุกพลังจากภายในร่างกายของเรานะคะ และเมื่อรู้สึกสงบนิ่งและเชื่อมต่อกับ Third Eye เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ และสิ่งที่เราจะทำนะคะ ก็คือประสานนิ้วมือนะคะ แบบนี้นะคะ ไว้ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ม้วนหัวไหล่กลับไปด้านหลังนะคะ ขณะที่เราประสานมือไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ขยับร่างกายนะคะ ให้อยู่ในแนวตรงนะคะ กระดูกสันหลังของเรานี่ตรงมากๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ มาดูนะคะว่าข้อต่อสะโพกของเราอยู่ไหนนะคะ อยู่แนวๆตรงนี้นะคะ เราจะค่อยๆพับตัวลงจากสะโพกนะคะ ไม่ใช่เอวนะคะ จากสะโพกตรงนี้นะคะ พร้อมๆกันค่ะเริ่มจากประสานนิ้วมือนะคะ ไว้ทางด้านหลังนะคะ ม้วนไหล่กลับไปนะคะ เช็คกระดูกสันหลังของเรานะคะ ว่าอยู่ในแนวตรงหรือไม่นะคะ ให้อยู่ในระดับตรงนะคะ หัวไหล่ผ่อนคลายนะคะ สิ่งที่เราจะพยายามทำนะคะ ก็คือ วางศีรษะของเราเนี่ยที่พื้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็สามารถนำบล็อกมาไว้ทางด้านหน้าของเราได้เหมือนกันนะคะ ค่อยๆนะคะ ลดลำตัวลงนะคะ จากข้อต่อสะโพกนะคะ อย่างช้าๆและมีสตินะคะ และเมื่อศีรษะโดนบล็อกหรือโดนพื้นนะคะ ค่อยๆนะคะ ยกมือขึ้นมานะคะ สูงเท่าที่เป็นไปได้ค่ะ ให้รู้สึกตึงที่หัวไหล่นะคะ แต่ว่าไม่ตึงจนเกินไปนั่นเองนะคะ ตอนนี้น่าจะรู้สึกถึงพลังงานนะคะ ที่วิ่งไปนะคะ จากทั้งจากมือเรานะคะ ที่แขนเรานะคะ ไปจนถึง CrownChakra ของเรานั่นเองนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ ปล่อยมือนะคะ วางไว้ที่พื้นทางด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆดันลำตัวขึ้นมานะคะ จากสะโพกนะคะ คอจะขึ้นมาเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ แล้วก็ มาเจอกันที่ Easy Pose เหมือนเดิมค่ะ กับการคลายท่าของเรา ท่านี้นะคะ เราจะขยับขาของเรานะคะ ให้เท้าของเราเนี่ยมาเจอกันทางด้านหน้านะคะ วางเท้าไว้นะคะ ที่พื้นอย่างมั่นคงนะคะ ฝ่าเท้าชิดกันนะคะ แล้วแต่ความถนัดของร่างกายของแต่ละคนนั่นเองค่ะ อาจจะประสานนิ้วมือแล้วก็ไว้ข้างใต้ก็ได้นะคะ มี variation เยอะมากแล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนนะคะ และเมื่อเรารู้สึกดีกับท่าแล้วนะคะ ค่อยๆนะคะ ม้วนหัวไหล่กลับไปนะคะ ให้กระดูกสันหลังอยู่ในแนวตรงนะคะ และสิ่งที่เราจะทำนะคะ ก็ค่อยๆลดลำตัวลงนะคะ อย่างช้าๆและมีสตินะคะ เป้าหมายคือให้ศีรษะนะคะ มาเจอเท้านั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ 5-10 ลมหายใจค่ะ ถ้ารู้สึกอุ๊ยมันตึงจังเลยสิ่งที่ทำได้นะคะ ขยับนิ้วมือนะคะ ไปทางด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆนะคะ ก้มศีรษะลงไป หลังจากที่อยู่ตรงนี้สัก 5-10 ลมหายใจนะคะ ค่อยๆไต่มือกลับมานะคะ ตึ๊ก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  แล้วค่อยๆนะคะ ขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ศีรษะขึ้นมาเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ สิ่งที่เราจะทำนะคะ ก็คือวางเท้านะคะ ประมาณ 1 ช่วงสะโพกนะคะ แล้วก็หันเท้าออกไปประมาณ 45 องศานะคะ วางมือนะคะ ข้างๆลำตัวนะคะ ไม่ได้ชิดจนเกินไปนะคะ มีช่องว่างนิดนึงนะคะ แล้วค่อยๆหลับตาลงนะคะ เมื่อเราอยู่ในท่านี้นะคะ ให้ลองนึกว่ามีพลังนะคะ กำลังเข้ามาที่ฝ่าเท้าของเรานะคะ อาจจะเป็นพลังจาก พื้นดินนะคะ ที่อยู่ข้างใต้ที่เรายืนอยู่นั่นเองนะคะ แล้วค่อยๆไล่ขึ้นมานะคะ ไปที่ขาที่ลำตัวนะคะ แล้วก็สามารถออกไปจนถึงจักรวาลด้านบน ไปถึงท้องฟ้าถึงดวงดาวไกลๆได้เลยนะคะ และเมื่อรู้สึกมั่นคงแล้วนะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ แล้วนำเท้ามาชิดกันนะคะ ติดกันเลยนะคะ เก็บก้นกบนะคะ ให้เรารู้สึกว่ามีการเกร็งนะคะ ที่คอมัสเซลของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ วางมือนะคะ สองข้างนะคะ ไว้ที่เอวนะคะ สิ่งที่ทำได้นะคะ สำหรับการทำ tree pose นะคะ ก็คือการวางเท้านะคะ อาจจะถ้าเกิดว่าไหว ได้แค่นี้ก็แค่นี้ค่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดสามารถนะคะ ก็สามารถ จับนะคะ ข้อเท้านะคะ แล้วก็วางเท้านะคะ ไว้ตรง ด้านบน ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังเก็บก้นกบอยู่นะคะ คอมัสเซลทำงานนะคะ ให้รู้สึกว่าลำตัวเนี่ยอยู่ในแนวตรงอย่างมั่นคงนะคะ อาจจะมองไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ ให้รู้สึกว่าเรามีจุดยึดจุด balance นะคะ เราจะได้ยืนได้อย่างมั่นคงนะคะ ถ้ารู้สึกมั่นคงแล้วนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็อาจจะพนมมือนะคะ ไว้ที่หน้าอกนะคะ เราอยู่ตรงนี้ประมาณ 3-5 ลมหายใจค่ะ ทีนี้ขาด้านซ้ายค่ะ ค่อยๆนะคะ ลดลำตัวลงนะคะ ไปจับที่ข้อเท้าด้านซ้ายนะคะ วางไว้ที่ ปลายของเรา ปลายของเราก็คือต้นขานั่นเองนะคะ สามารถวางมือนะคะ มาประสานไว้ที่ หน้าอกของเรานั่นเองค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ 3-5 ลมหายใจค่ะ ถ้ารู้สึกอยากไปต่อนะคะ สามารถนะคะ ค่อยๆขยับมือนะคะ ขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ข้างหูของเรานะคะ แนบชิดกับหูเรานะคะ แขนนะคะ อยู่ในแนวตรงนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ 3-5 ลมหายใจค่ะ ค่อยๆนะคะ ลดมือลงนะคะ วางขาลง วางแขนไว้ข้างลำตัว แล้วเมื่อพร้อมนะคะ ค่อยๆขยับนะคะ ลำตัวไปทางด้านขวานะคะ เท้าชิดกันนะคะ ม้วนหัวไหล่กลับไป เก็บก้นกบ tuck your tailbone นะคะ core muscle ทำงานนะคะ ให้รู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังแข็งแรงมากนะคะ วางมือไว้ข้างๆลำตัวนะคะ แล้วก็นำมือมาประสานกันไว้ทางด้านหน้าของหน้าอกนะคะ และเมื่อพร้อมนะคะ นำมือนะคะ ให้นิ้วโป้งนะคะ มาแตะตรง third eye นะคะ แล้วก็ปลายนิ้วมือ นิ้วชี้นะคะ ก็จะมาอยู่ตรง CrownChakra นะคะ สิ่งต่อไปที่จะทำก็คือหาหลังล่าง หลังกลาง แล้วก็หลังบนนะคะ ให้รู้สึกถึงสติที่อยู่ตรงหลังบนนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ เงยหน้าขึ้นไปพร้อมๆกับ back bend อย่างช้าๆ แล้วก็เบาๆนะคะ bending แค่หลังบนก็พอนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ ลดศีรษะลงนะคะ อย่างช้าๆ มือไว้ที่หน้าอกนะคะ แล้วก็ค่อยๆวางมือไว้ข้างๆลำตัว และตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำท่า rabbit pose กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ค่อยๆขยับลำตัวนะคะ อาจจะเริ่มจากการนั่งบนหัวเข่าก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ลดลำตัวลงนะคะ ให้นั่งอยู่บนข้อเท้านั่นเองนะคะ อาจจะขยับให้รู้สึกสบายๆนะคะ เมื่อรู้สึกมั่นคงและสบายนะคะ ค่อยๆนะคะ ม้วนหัวไหล่กลับไปนะคะ ให้แล้วก็เก็บก้นกบนะคะ ให้รู้สึกถึงการผ่อนคลายนะคะ ของกระดูกสันหลังด้านล่างของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆนะคะ ไต่นิ้วมือ ตึ๊ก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  ไปไว้ทางด้านหน้านะคะ อาจจะอยู่ห่างจากลำตัวประมาณ 1 ไม้บรรทัดนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆนะคะ ลดศีรษะลงนะคะ ไปแตะพื้น แต่อย่างแซมอาจจะติดท้องหน่อยๆนะคะ อาจจะขอขยับขานิดนึงนะคะ ให้มีช่อง <laughs> ให้ท้องลงไปแตะพื้นนะคะ ค่อยๆก้มศีรษะลงไปนะคะ ให้ไปเจอพื้นนั่นเองค่ะ อยู่ตรงนี้สักครู่นะคะ ให้CrownChakraของเรานั้นได้เริ่มทำงานนะคะ และหลังจากนั้นเมื่อรู้สึกมั่นคงนะคะ ค่อยๆนะคะ อาจจะขยับมือไปด้านหน้านะคะ วางศีรษะเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆยกสะโพกขึ้นมานะคะ ทีนี้จะวางขาติดกันได้แล้วนะคะ ถึงจะมีท้องเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ยกสะโพกขึ้นมานะคะ แล้วก็โก่งหลังบนเบาๆนะคะ จริงๆวางเท้าราบได้ก็จะดีนะคะ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกอย่างลึกๆช้าๆนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ ขยับลำตัวนะคะ ลงมานั่งนะคะ ทับขานะคะ ยืดแขนออกไป พักอยู่ที่ท่าชาวโพสนะคะ และค่อยๆนะคะ ยกศีรษะขึ้น ไต่มือกลับมานะคะ แล้วก็มานั่งที่ท่า Rock Pose นั่นเองค่ะ เป็นการพักนะคะ ทีนี้นะคะ เราค่อยๆขยับลำตัวลงนะคะ เป็นในท่าโปรดของใครหลายๆคนนะคะ อาจจะวางแขนไว้ข้างลำตัวนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ ลดลำตัวลงไปนะคะ นอนอยู่ในท่าที่สบายนะคะ หงายฝ่ามือนะคะ วางไว้ข้างลำตัว แต่ว่าอาจจะมีช่องนิดนึงนะคะ อาจจะประมาณสักฟุตหนึ่ง เท้านะคะ ปล่อยวางสบายๆนะคะ หัวไหล่ม้วนกลับไปอาจจะยกหน้าอกขึ้นแล้วก็วางลงอีกทีนะคะ จะได้มีช่องเล็กน้อยนะคะ ให้รู้สึกสบายๆนะคะ หลับตาลงนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้หลับตาลงนะคะ เขาบอกกันว่านะคะ จริงๆท่าศพเนี่ยเป็นท่าที่ยากที่สุดนะคะ <laughs> ดูเหมือนจะง่ายแต่ยากเพราะอะไรรู้ไหมคะ ยากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะทำให้ร่างกายเรานิ่งนั้นน่ะง่ายนะคะ แต่ว่าการที่จะทำให้จิตใจของเราสงบนั้นนะคะ ยากมากๆเลย ลองอยู่กับท่านี้นะคะ โดยที่ให้ความคิดความรับรู้อยู่กับเราตรงนี้นะคะ และเมื่อพร้อมนะคะ ค่อยๆขยับนิ้วเท้านิ้วมือนะคะ อย่างช้าๆนะคะ ก็ยืดแขนขึ้นเหนือศีรษะนะคะ นำขานะคะมาชิดกันนะคะ ยืดเท้า flex ไปทางด้านหน้านะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ พลิกตัวนะคะ ไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็นำศีรษะนะคะ มานอนตรงต้นแขนนะคะ อีกมือด้านหนึ่งเท้าไว้ทางด้านหน้านะคะ เราจะได้อยู่อย่างเมื่อพร้อมนะคะ ค่อยๆดันลำตัวขึ้นมานะคะ มาอยู่ในท่านั่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มพลังบวกกันต่อกับการนั่งสมาธิกันเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนั่งนะคะในท่าสบายนะคะอาจจะวางมือไว้ใกล้ๆหัวเข่านะคะอาจจะคว่ำฝ่ามือหรือหงายฝ่ามือก็ได้นะคะ ให้กระดูกสันหลังนะคะอยู่ในแนวตรงนะคะ และรู้สึกผ่อนคลายนะคะ อาจจะหายใจเข้าหายใจออกสัก 3-5 ครั้งนะคะ ให้รู้สึกถึงจิตใจและร่างกายที่ผ่อนคลายนะคะ และเมื่อรู้สึกนิ่งสงบแล้วนะคะ อยากจะให้ลองจินตนาการนะคะว่า มีแสงสีม่วงนะคะ ที่มีพลัง ในการเยียวยา พลังในการ healing นะคะ ที่ ส่งตรงมาจาก ข้างบนเลยนะคะ จาก universe ของเรานะคะ ไปถึงท้องฟ้าไกลๆเลยนะคะ ให้พลังนี้นะคะ เข้ามานะคะ ที่CrownChakraของเรานะคะ ที่อยู่ ตรงศีรษะของเรานะคะ แล้วอยากจะลองเชิญ ให้ลองนึกว่านะคะ เราเองนะคะ ก็กำลังส่งแสงสีม่วงนี้นะคะ ขึ้นไปจากร่างกายของเรานะคะ สู่CrownChakraนะคะ ขึ้นไปจนถึงท้องฟ้าไกลๆนะคะ เป็นการที่เราแลกเปลี่ยนพลังงานนะคะ จากตัวเรานะคะ ไปจนถึง Universe นะคะ แล้ว Universe ก็กำลังส่งพลังดีๆกลับมานะคะ เป็นการทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่างตัวเรานะคะ แล้วก็ Universe นะคะ และเมื่อเรารู้สึกถึงพลังงานนี้แล้วนะคะ อยากจะลองเชิญชวนนึกกลับมาอีกทีนะคะ ถึง affirmation ของเราในวันนี้นะคะ ฉัน สามารถเชื่อมต่อกับพลัง และสติปัญญาแห่งจักรวาล และให้รู้สึกถึงพลังของคำเหล่านี้นะคะ กระจายไปถึงร่างกายและลำตัวของเรานะคะ เป็นคำที่ ทรงพลังมากๆนะคะ และเมื่อรู้สึกพร้อมนะคะ ให้ลองนำความรู้สึกกลับมาอยู่ที่ร่างกายของเรานะคะ อาจจะรู้สึกถึง พื้นที่เรานั่งอยู่นะคะ หรือว่าเท้าที่กำลังโดนพื้นนะคะ หรือกระดูกสันหลังของเรานะคะ ที่กำลังช่วยให้เรานั่งอยู่ในท่าตรงนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ ลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาปิดคลาสโยคะนะคะ ด้วยการ chanting คำว่าโอมพร้อมกันนะคะ 3 ครั้งนะคะ เริ่มจากการพนมมือไว้ที่หน้าอกนะคะ ค่อยๆหลับตาลงนะคะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆนะคะ โอม แล้วค่อยๆก้มศีรษะนะคะ แล้วพูดคำว่า Namaste พร้อมๆกันค่ะ ค่อยวางมือลงไว้ที่ตักนะคะ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ พร้อมรอยยิ้ม กับพลังดีๆ บวกๆที่เราได้สร้างกันมาในวันนี้ค่ะ และเมื่อเรารู้สึกถึงพลังงานดีๆที่เราได้สร้างจากการนั่งสมาธิแล้วก็ฝึก affirmation กันนะคะ อยากจะลองเชิญชวนทุกคนนะคะมา journaling นะคะ อย่าเพิ่งลุกไปทำอย่างอื่นนะคะ นำสมุดนะคะมา journaling นะคะ พร้อมคำถามนะคะว่า ฉันรู้สึกเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลหรือ universe เมื่อไหร่นะคะ ลองเขียนคำตอบลงไปนะคะ สำหรับบางคนนะคะ อาจจะเป็นตอนที่นั่งสมาธิหรือเปล่านะคะ หรือว่าตอนที่ไปเที่ยวทะเลอยู่กับธรรมชาตินะคะ อาจจะลองนึกดูนะคะว่า โมเมนต์ดีๆนั้นที่เราได้สัมผัสตรงนี้คือตอนไหนนะคะ วันนี้นะคะโค้ชแซมก็มีทิปเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเปิดและปรับ balance CrownChakra เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ อย่างแรกนะคะคือการงดพูดนั่นเองนะคะ <laughs> งดพูดนะคะ อาจจะเป็นตอนที่เราอยู่กับธรรมชาติก็ได้นะคะ เช่น สมมุติตอนเช้าหรือตอนบ่ายเรามีโอกาสนะคะ อาจจะไปที่สวนสาธารณะสักที่หนึ่งนะคะ ไปคนเดียวนะคะ หรืออาจจะขอปลีกตัวจากเพื่อนๆหรือครอบครัวแป๊บหนึ่งนะคะ โดยที่เราเนี่ยอยู่คนเดียวกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็งดพูดนะคะ แล้วลองสังเกตดูนะคะ เมื่อที่เราได้อยู่คนเดียวเงียบๆ โดยที่ไม่ได้พูดกับธรรมชาตินะคะ ว่าเรารู้สึกอย่างไรนะคะ และสิ่งที่เราได้สัมผัสนั้นคืออะไรบ้างนะคะ น่าสนใจนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็เป็นการทำสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลยนะคะ อาจจะเป็น สิ่งดีๆที่เราทำให้กับคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอะไรง่ายๆ เช่น การเปิดประตูให้คนที่เดินตามหลังเรามาก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปหวังนะคะ กับคำขอบคุณนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นการที่เราได้ฝึกทำความดีนะคะ เป็นการฝึกจิตของเรานะคะ และการพัฒนาCrownChakraของเราได้เรื่อยๆ ง่ายๆในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้เวลาดีๆกับตัวเองนะคะ มาฝึกโยคะสมาธิในรายการ Body Balance กันนะคะ กับการปรับ balance และสมดุลของจักระที่ 7 CrownChakra กันในวันนี้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่เริ่มนะคะตั้งแต่ EP 1 นะคะรู้จักระนะคะ มาจนถึง CrownChakra นะคะในวันนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนมาแบบเย้ พร้อมๆกันนะคะ เป็นการเฉลิมฉลองนะคะ ที่เราได้ทำความดีนะคะ เพิ่มพลังบวกนะคะ ให้ชีวิตเรานะคะ happy and healthy ทุกๆวันนะคะ จริงๆดีใจกับทุกๆคนมากๆ และดีใจที่ได้ใช้เวลาดีๆ กับทุกๆคนในวันนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากจะพลาดความรู้ดีๆนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ALive ไว้เลยนะคะ เพราะนอกจากจะมีคลิปดีๆนะคะ ยังมีดูดวงรายวันนะคะ Calorie Tracker นะคะ ฟีเจอร์นะคะ และสกู๊ปดีๆ อีกมากมายให้เลือกชมกันนะคะเย้อยากดาวน์โหลดแล้วใช่ไหม <laughs> สำหรับวันนี้นะคะโค้ชแซมขอลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่กับ EP ต่อไปค่ะ